ต้องบอกว่า feel การขับเนี่ยมันมั่นใจกว่าเดิมมากขึ้นคนละ feel เลย ถ้าคุณได้ติดตั้งชุดเบรกไปรับรองว่าคุณจะมีความมั่นใจในเรื่องของการขับขี่ จะมีความปลอดภัยให้กับตัวคุณ หลาย ๆ ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็จะทราบดีว่าเวลาเหยียบเนี่ยเบรกจะจมลึก แล้วเวลาคุณใช้งานคุณนึกออกไหมครับว่าจังหวะที่รถกระชากออกตัวแรงๆเนี่ยแล้วเบรกทันทีเนี่ยคุณต้องเคยเจออารมณ์นี้แน่ว่าคุณแทบตกใจและใจหายเลยทันทีว่าเกือบเบรกไม่อยู่หรือเบรกมันเหมือนว่าวลงไป โอ้โห แรงจริง เนี่ยฮะเบรกออกแนวจะลึกลึกหน่อยครับ เบรกเดิมลึกมากผมเชื่อว่าลำดับต้นๆของผู้ที่เลือกใช้รุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องของกำลังเครื่อง และความแรงของมันนอกจากความสปอร์ตความสวยงามของรูปทรงและสิ่งที่ผมกำลังบอกอยู่นั้นก็คือในเรื่องของการเบรก ว่าเบรกเดิมเนี่ยที่มาจากโรงงานในรถรุ่นนี้เนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังกับรถ แซด สามสิบสาม ที่เป็นเครื่อง วี หก รถที่มีความแรงตั้งแต่การเหยียบออกตัว รถที่มีความแรงในการทำความเร็วเบรกเดิมคุณทราบไหมครับด้านหน้ากับด้านหลังเป็นเพียงแค่ pot เดียวเท่านั้นนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่รถรุ่นนี้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเบรกให้ใช้งานได้ดีกว่าเดิมแต่การเปลี่ยนเบรกนั้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนเบรกให้เป็นแบบไหนบางท่านก็เปลี่ยนให้เป็น pot มากขึ้นแต่มากขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีสี่ pot หก pot ก็แล้วแต่รถแรงออกตัวเร็วควรใช้คาลิปเปอร์กี่ pot ถึงจะให้มันดันเท้าและเบรกได้ดีมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น วันนี้เนี่ยผมแนะนำเป็น สิบแปด Z Cayenne ที่เหมาะกับรถรุ่นนี้มากๆด้านหน้าเป็นหก pot ด้านหลังเป็นสี่ pot และสิ่งสำคัญนะครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มของแท้มือสองทำใหม่แต่จานฮับและขาเราใช้เป็นแบรนด์ iHub เป็นขาตรงรุ่นตัวอลูมิเนียมเองเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ให้ความแข็งแรงมากไม่ต้องดัดแปลงคอม้าตัวนี้เรานำเข้ามาทั้งเซ็ตเป็นชุดที่ประหยัดที่สุดแล้วและใช้งานได้ดีที่สุดเลยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับว่าชุดนี้ติดตั้งแบบไหนและไป test ทดลองหลังการติดตั้งกันครับ แซด สามสาม Fairlady สามห้าศูนย์ Z ครับเดี๋ยวมา test เบรกกันนะฮะว่า จาก หน้าเป็น pot เดียวนะฮะหลัง pot เดียวนะตอนนี้เราใช้เป็น Cayenne สิบแปด Z หน้าหก pot หลังสี่ pot นะครับว่าเบรกเป็นยังไง อารมณ์ในเรื่องของการเบรกนะฮะเนี่ยครับ เหยียบคันเร่งแล้วแตะเบรกเหยียบคันเร่งแล้วแตะเบรกตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ลึกเท่าของเดิมดีกว่าเดิมเยอะครับคนละ feel เลยเนี่ยครับ ขับเร็วเลียเลียเบรกได้เลยนะครับขับจี้ตูดได้เลยครับ เบรกกระทันหันเนี่ยครับดูดหนึบเลยครับ นี่เห็นไหมครับออกตัวใหม่ นี่ครับ หนึบมาก ดูเท้าครับ ในเรื่องของการทำความเร็วแล้วออกตัวอย่างเงี้ยผมว่าเบรกสำคัญมากเนี่ยฮะจี้ได้ ดูดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะจังหวะที่เราจะหยุดรถแล้วก็ทำความเร็วนะครับ ในในการเข้าโค้งเนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยเราเรามาเร็วนะครับ ซึ่งมาเร็วเนี่ยเราได้เปรียบถ้าเราเบรกดีเนี่ยครับเบรกดีปุ๊บ ถึงโค้งเราเข้าได้เลยเราออกตัวได้เลย นะครับ นี่ฮะต้องแบบนี้ฮะรถซิ่ง เน้นเบรกดีครับ รถแรงอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องเบรกดีด้วย นี่โอ้โหดูหนึบๆเลยจบเทสหนึ่งคันนะฮะ สามห้าศูนย์ แซด นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณใช้รถรุ่นนี้อยู่คุณจะไม่ได้ยืนเท่อย่างเดียวถ้าคุณได้ติดตั้งชุดเบรกไปรับรองว่าคุณจะมีความมั่นใจในเรื่องของการขับขี่ จังหวะคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นจะมีความปลอดภัยให้กับตัวคุณและการใช้งานทุกๆท้องถนนแน่นอนถ้าคุณสนใจอยากจะเปลี่ยนเบรกสักหนึ่งชุดสนใจอยากจะสอบถามปรึกษาก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในเฮียรีวิวช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ